สวัสดีครับ วันนี้เรามาพาชม ฝูงวัวพ่อเหรียญนะครับผมนี่ครับ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ ที่ฟาร์มวัวเรานะครับผม ตอนนี้วัววัวก็ ใกล้จะเข้าคอกนะครับ ประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับผม ห้าโมงจะเข้าไป หกโมงยะ นี่คือพ่อพันธุ์คุมฝูงนะครับ ผลดีของเราคือได้ลูกเยอะนะครับ ดูด้วยลูกของเขาครับ ลูกของเขาแดงดี ครับ เรามีพ่อพันธุ์คุมฝูงอยู่สองตัวนะครับ ที่ใช้คุมฝูงอยู่นี่นะครับผม พามาชมบรรยากาศตอนเย็นนะครับ บรรยากาศดูรอบๆนะครับ นอน อีก อีกชุดหนึ่งก็ กำลังจะเดินมานะครับ จุดนี้ก็จะเป็นลูกๆของเขา ครับ มีพ่อพันธุ์คุมฝูงก็จะดีคือ ข้อดีคือวัวที่มันพร้อมที่จะผสมแล้วมันผสมติดง่ายนะครับ ไม่ต้องจับสัตว์ง่ายยากนะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับ อย่าง อย่างของเราก็ จะปีหนึ่งก็จะได้ลูก เยอะนะครับ ได้ลูกเยอะเพราะว่าเรามีพ่อพันธุ์ไว้จับสัตว์แล้วก็คุมฝูงเองนะครับ เราไม่ได้ผสม เทียมนะครับ เราไม่ได้ใช้พ่อผสมเทียม เราใช้พ่อพันธุ์คุมฝูงโดยที่พ่อพันธุ์คุมฝูงเราเป็น บาร์มันเลือดร้อยนะครับ เนี่ย บรรยากาศตอนเย็น ถ่ายให้ชมนะครับผม พวกนั้นก็จะเดิน รอเดินเข้ามา เข้าคอกนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยนะครับผม ทางช่องโชกุนฟาร์มนะครับผม วันนี้เราก็พามาชมบรรยากาศตอนเย็น ครับ วัวเรารอเข้าคอกครับ บรรยากาศตอนเย็นโน่นตรงนั้นเป็นคอกของเรานะครับ ตอนนี้ก็จะเฉอะแฉะหน่อยนะครับ เพราะว่า ฝนตกทุกวันนะครับ ดู ขี่ได้นะครับ ตัวนี้เชื่องนะครับ ขี่ได้